สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการทำ skill craft ลูกธนูของ Archer นะครับ คือไปเห็นของ หลายๆช่อง เช่นของคุณช่อง BKY ใช่ปะ BY B BYK BK Y อะไรเนี่ยเขาก็ทำไว้ ผมก็ก็ดี เราก็เล่น Archer ด้วยนะครับ ก็เลย ทำทิ้งไว้ในช่องนะครับของตัวเองด้วยนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ ไม่ได้ทำเองนะฮะ ไปดูของคนอื่นเขามาแล้วก็ทำตาม ก่อนที่จะทำเนี่ย quest นี้มันเป็น quest ที่ไม่ต้องรับ quest นะครับ คือมันไม่มี quest ติดตัวอยู่ เมื่อทำแล้วเนี่ยก็แค่เตรียมของไม่ครบสำหรับอาชีพ Archer ซึ่งมี job 30ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น 30 นะครับ 30 บวกนะถ้า 30 บวกมาทำไม่ได้ก็ต้องเป็น 35นะฮะ แต่คิดว่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น 30 บวกนะฮะ อันนี้ก็เป็น อะไรเนี่ยอ๋อ โอ้ผมลืมอีกอย่างหนึ่งนี่ว่า สปอยเห็ดโอเค ลืม เมื่อเดี๋ยวขอไปเอา โอเค คราวนี้เดินไปที่ตัวเนี้ย ตัวที่จะทำ skill craft นี่อยู่ที่ มอร็อกนะฮะ มอร็อก อยู่ที่นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ NPC เมื่อคุยกับเขาเนี่ย เราก็ต้องมีของก่อนนะครับ ก็อย่างที่บอกนะฮะ ของนะครับ ยางไม้นะครับ ยางไม้เนี่ยก็ได้จากตีตัว ตอไม้นะครับ ที่ พอนนะฮะ ที่อะไร พายอนนะฮะ พายอน ถ้าเราลงจากแผนที่พายอนมาดันดิวาปราเนี่ย มันก็จะมีต้นไม้ตอไม้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ พายอนแผนที่ ก็แผนที่มันไม่สมบูรณ์นะ คนก็เลยงง ผมนี่งงโคตรเลยอ่ะ ไอ้เจ้าตัวนี้นะ ตัวแรกคือต้นไม้เนี่ยไม่ยาก ไอ้ตอไม้ไม่ยาก ไอ้ตัวเนี้ยที่ผมจะหายากนะฮะ ผมนั่งหาอยู่2วัน เพราะว่า อ้าว บ้า วุ่นวายกับฉันจัง เกร็ดของต้นไม้ เพราะจริงคนรู้ก็ไปหาไม่ยากนะ พอดีผมดันไปดูแผนที่ไง แล้วก็งงนะครับ แล้วก็ตอไม้นี่ต้องเป็นไม้แท้นะครับ ก็13ชิ้นนะครับ เห็ดนี่ผมจำไม่ได้ว่ากี่ชิ้นนี่ผมเอา12ชิ้น เห็ดนี่น่าจะเกิน รู้สึกจะประมาณ7ชิ้นนะครับ ยางไม้20 แล้วก็เจ้านี่41ชิ้น แล้วก็ตอไม้13ชิ้นนะครับ รู้ได้ไงก็รู้กับการคุยเขาเนี่ยแหละฮะ คุยนะฮะ เขามาจากพายอนนะครับ แต่ว่าอยู่ที่พายอนเนี่ยเขาโดนรังแก เรียบร้อยไปแล้วหายไปแล้วนะ จริงๆ เห็ดใช้ 12 ชิ้นนะครับ เห็ดใช้ 12 ชิ้นของหายเห็นไหม ของหายเรียบร้อย แสดงว่าเราได้เรียน skill แล้วนะครับ บางเพื่อนบางท่านงงทำไม skill มันอัพไม่ได้ นี่นะครับ Arrow Craft ป่ะ เฮ้ยทำไมอัพ job แล้วอัพไม่ได้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่ามันเป็น skill เสริม skill เสริมนะฮะ skill เสริมไอ้ skill ในหน้า2นี่เป็น skill กับพวกชุดสวมใส่หรือว่าการ์ดอุปกรณ์ที่มันนอกจากเป็น skill ของอาชีพเราจะอยู่ที่หน้า2 skill แรกนี่จะเป็น skill ของอาชีพหลักแล้วก็ skill ของอาชีพเสริม ตอนนี้ผม job 47 แล้วอีก3 job นะค่อยๆเก็บนะผมไม่ได้รีบนะ ใครเขาจะไปเวล 99 ก็ปล่อยเขาเราเล่นตามของเรานะเราชอบ วิธี craft นะครับ ก็กดที่ skill นะครับ มันก็จะถามว่าเราต้องการเอาอะไรไป craft ซึ่งในตัวเราก็ต้องมีของที่จะเอาไว้ craft นะฮะ เอาละครับ หลังจากได้เรียน skill แล้วรู้สึกว่าจะ bug นะครับ skill ของผม แต่ผมคิดว่าคนอื่นเขาไม่ bug นะ เพราะว่าก็เห็นมีคนขาย skill ลูกธนูไฟอยู่อ่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แล้วทำไมเรามีปัญหาวะ จะว่าน้ำหนักเกินก็ไม่ใช่นะ ยังใช้ทักษะได้นะครับ น้ำหนักไม่เกิน 90% น้ำหนัก 50% ยังใช้ทักษะได้ ผมก็เรียน skill มาเรียบร้อยแล้วนะ ลาก skill มา shortcut แล้วนะ double click ก็ไม่ใช่ skill อื่นยังใช้ได้นะครับ <laughs> เช่น skill นี้ นี่ครับผิวเลือด skill buff ใช้ได้ double click arrow ไอ้นี่ใช้ไม่ได้ นะ ใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ HP 10 นั่นเอง ผมก็เลยไม่รู้ว่ามัน bug เพราะอะไรวะ แล้วถ้าเพื่อนทำแล้วมัน bug ด้วยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแก้ไขยังไงนะ งงตึ๊บเลยมันมีคลิปเนี่ยพี่เขาทำเนี่ยถ้าทำแล้วเนี่ยเวลากดแล้วเนี่ยมันก็จะ อันนี้ผมมาดูในช่องนี้นะครับYouTube ก็มันเวนะ เมื่อเรากดแล้วเนี่ยมันก็จะขออนุญาตปิดเสียงนะครับ มันจะต้องขึ้น เมื่อเรียนเสร็จแล้วเนี่ยผมก็มาดูตัวนี้เป็นตัวอย่างนะก็ทำตามนะครับ เมื่อเรียนเสร็จแล้วเนี่ย นะครับ กด double click มันต้องเปิด skill นะฮะ นี่นะครับ มันจะต้องเปิดมาลักษณะหน้าอย่างนี้นะ เมื่อหน้าอย่างนี้คือถ้าเรามีของที่มันสามารถที่จะ ไป ได้เนี่ยมันจะขึ้นมาอย่างนี้ เอาไว้ก่อนเดี๋ยวไล่ดูของเขาให้ นี่นะครับธนูเมื่อกี้เขาเอาธาตุดินมา มันเล็กไปต้องขออภัยนี่นะเมื่อกดแล้วเนี่ยเวลาเรามี เขาเรียกอะไรอ่ะของที่สามารถที่จะเอามาสร้างเป็นลูกธนูได้เนี่ยอย่างนี้เขาสร้างเป็นลูกธนูธาตุดินหรืออะไรเนี่ยนะครับ นะ เป็นต้นตัวอย่างนะครับแต่ว่า ของผมไม่สามารถกดได้นะ จม skill ยังใช้ได้นะทักษะของ skill ว่าผมน้ำหนัก50เนี่ย ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยว นี่นะครับ skill ปกติใช้ได้ แต่ skill นี้ใช้ไม่ได้ เพราะอะไร use 1 SP ใช้ไม่ได้ครับ <laughs> นี่นะเดี๋ยวต้องเรียนนี่มาก่อนไม่เกี่ยวนะ ประเภท arrow craft เป้าหมายศัตรู ถ้า skill ที่มันต้องมีทางผ่านมันจะบอกนะอันนี้มันไม่ใช่ กดมั่วแล้วตอนเนี้ย สรุปว่า bug นะครับสรุปผมสรุปเอาเองนะว่าน่าจะ bug นะครับ ว่าจะเอาของมาลองสักหน่อยว่ามันยังไง สำหรับเพื่อนที่ทำตามแล้ว bug นี่ก็หมดปัญญานะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไงนะ แล้วก็ไม่รู้เพราะอะไรมันถึง bug นะ แต่ว่าคนอื่นเขาไม่น่าจะ bug นะเพราะว่ามีธนูไฟขายเยอะแยะนะครับเยอะแยะ เยอะแยะตะแปะเลยนะในมอล็อก นะในมอล็อกนะครับ เอาล่ะคราวนี้ถ้าเพื่อนไม่ bug เหมือนผมก็ตารางสำหรับคนที่อยากจะรู้ว่า ขอปิด นี่ตัวอย่างนะครับอยากจะรู้ว่าก็เข้ามาดูเว็บนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ เว็บนี้ก็จะบอกว่า ใช้อะไรนะครับแล้วก็จะได้ธนูอะไรเป็นเกณฑ์นะไอ้มันจะได้เป๊ะๆเท่ากันหรือเปล่าตามจำนวนนี้ผมไม่รู้นะเพื่อนต้องมาดูเอาแล้วกันนะครับ blue gem red gem yellow gem ได้เป็นอะไรเนี่ยธนูไฟคนทำเยอะเนี่ยมันทำมาจากอะไรมาดูซิทำจากธาตุไฟเปล่า แล้วคนที่ลงลมก็ได้ลมนี่นะเอาธาตุไฟมาทำนะได้ธนูไฟ600ไม่รู้ใช่เปล่านะ เอาในอะไรเนี่ยบีทฮาร์ดมาได้ธนูไฟ1,800นะครับ แล้วก็พวกน้ำนี่ก็ชอบธนูลมนะฮะแต่ว่าต้องใช้ลม หรือว่ามันไม่คุ้มก็ไปดู ช้อยอื่นๆที่มันสามารถทำได้นะในราคาที่มันไม่แพงเกินไปหรือถ้าคิดว่ามันไม่คุ้มนะ เรา ทำไม่ได้บั๊กก็ ไปเก็บขยะขายแล้วก็ซื้อของคนอื่นเอาแล้วกันนะครับมันก็พอจะตู้ๆกันได้นะฮะ ใครเขาจะเอาหูเอลมา <laughs> ธนูไฟไม่ขีดเหรอ ได้ธนูไฟ 3,000 ธนูไฟนี่ขายดอกละ3นะธนูไฟเนี่ยขายถูกสุดแล้วในธนูธาตุขายดอกละ3เซน ธนูอื่นๆเนี่ยขายแพงกว่านะครับเช่นธนูลมนี่ก็ขาย5เซนถึง 7-8 เซนนะครับก็ว่ากันไป โอเคนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้สรุปว่าของผมน่าจะบั๊กนะครับ ว่าผมไม่สามารถจะใช้ skill craft ได้เนี่ย double click จน ปวดใจแล้วแต่แรกก็พอทำเสร็จ เรียน skill ปุ๊บ ค้างเลยนะผมตัดคลิปไป เซิร์ฟเวอร์มีปัญหาสงสัย skill ผมมันไปกับเซิร์ฟเวอร์ในช่วงเวลาของวันนี้ตอน 2 ทุ่มกว่า 2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งอ่ะพอทำเรียน skill ปุ๊บค้างเลยอ่ะหลุด <laughs> เข้าไม่ได้ แล้วเข้ามาดูทีก็เป็นอย่างนี้เลยอันนี้ผมก็ ไม่เดือดร้อนนะก็ไม่อยากโทษเซิร์ฟเวอร์ว่ามันเจ๊งผมอาจจะโทษตัวเองว่าผมมันแตกปลายอ่ะนะ <laughs> เฮ้ย ปกติมันต้องปลดล็อกขึ้นน่ะนะไม่ขึ้นอ่ะ F2 คีย์ลัดก็กดแล้ว ก็ไม่ขึ้นไว้เฮ้ย โอเคยอม แหมเสียเวลาหาตั้ง2วันนะกว่าจะได้มานะกว่าจะได้ไอเทมครบเนี่ยเพราะว่าผมหาไอตัวสีเขียวไม่เจอ งง พอเรียน skill มาเสร็จแล้วมันเสือก bug เนี่ยชิบหาย โชคดีนะไม่ใช่สายขายของนะครับถ้าเป็นสายที่คิดจะทำธนูขายนี่คงจะปวด head เลย คลิปมันก็ไม่สมบูรณ์นะมันทำแล้วไม่ได้แย่เว้ยเฮ้ย จะออกคลิปดีไหมเนี่ย สำหรับเพื่อนที่ดูมาถึงตอนนี้ต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับเมื่อผมทำ skill แล้ว skill มัน bug มันไม่สามารถ double click ได้นะครับต่อให้เพื่อนอาจจะเอ้ยก็ความ หนักคุณมันเกิน50อ่ะไม่เกี่ยวนะต่อให้ความหนักมันเกิน50เนี่ยมันก็แค่ไม่ฟื้นฟู HP กับ HP นะครับ HP กับ SP คือเลือดกับ mana อัตโนมัติเท่านั้นเองที่เหลือมันยังใช้ skill ได้ยังใช้ทักษะอื่นๆได้ทุกอย่างนะครับ การจะทำอะไรไม่ได้ต้องน้ำหนัก90ขึ้นนะครับอันนี้ผมไม่ถึงนะ แล้วก็ skill ผมก็เรียนทุกอย่างตามเรียบร้อยแล้วก็เรียนแล้วเปิดแล้ว1แล้วนะ แต่ว่ามันไม่มา เลย ลองนั่งๆลุกๆเมื่อกี้ผมก็ปิดปิดเปิดเปิดไปหลายรอบแล้วนะไม่มานะครับเอา ชิบหาย โอเค ก็ต้องขออภัยด้วยที่ไม่สามารถจะทำให้ดูได้เต็มรูปแบบนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะลิงก์ทิปของคุณ YouTube กับมันเวซึ่งผมไปดูเป็นตัวอย่างไว้ให้ด้วยนะครับถ้าคนอยากจะดูมันเต็มๆก็ ไปดูของพี่แกแล้วกันนะพี่แกก็มีคนติดตามอยู่ 4,000 กว่าก็ดีกว่าผมแล้วก็อธิบายอะไรได้ชัดเจนกว่าผมนะครับและชื่ออะไรแกก็ออกเสียงชัดเจนแล้วก็อะไรชัดเจนนะครับก็คิดซะว่าผมเป็นทางผ่านนะครับ <laughs> โอ้ยเครียดเครียดโอเค ก็คลิปนี้ก็ไม่ได้รันความชัดเจนเยอะด้วยเพราะว่ารันความชัดเจนของคลิปรายละเอียดเยอะแล้วเนี่ยมันรันนานในเครื่องเนี่ยบางทีทิ้งไว้ 2-3 ชั่วโมงเปิดเครื่องทิ้งไว้อย่างเงี้ยไม่ไหวเหมือนกัน ผมก็เลยต้องลดคุณภาพลงไปเหมือนเดิมแล้วก็คือ100 1,200คูณ800กว่าเนี่ย เมื่อหลายคลิปที่ผ่านเนี่ยผมมารันที่ 1,920คูณ 1,080นะก็ค่อนข้างจะรันนาน 1 ชั่วโมงนี่มันรันในเครื่องเนี่ยโอ้โห 2-3 ชั่วโมงนะทิ้งเครื่องเอาไว้ให้มันรันนะ เลยมาคิดแล้วก็นะไม่ไหวเราเครื่องเรามันไม่แรงเราก็ อัพคลิปตามสภาพของเราแล้วกันนะครับถ้ามันไม่ดีไม่ถูกใจก็ต้องขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับทำตามคุณภาพตามอุปกรณ์ตามความสามารถ ขอบคุณผู้ที่ติดตามมารับชมนะครับก็หวังว่าคงจะไม่เสียใจจนเกินไปถึงขั้นร้องไห้ฟูมฟายนะครับที่ ผมไม่สามารถจะโชว์อะไรได้มากมายนะครับ ก็ขออภัยไว้ในที่นี้ด้วย ลิ้นรัวเลยขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วก็ขอบคุณมากครับ